ครั้งแรกของโลกที่เราจะได้สัมผัสกับพลังของไม้กฤษณา พันไม้มงคลที่มีสรรพคุณในการปฏิบัติผิว มีการนำมาใช้ตั้งแต่ยุคสมัยของพระนางคลีโอพัตรา ว่ากันว่าหากผู้ใดนำมาใช้จะถือเป็นความโชคดี สู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว สบู่HOMRAPHEEกฤษณาชาโคลที่ได้คัดสรรส่วนผสมระดับพรีเมียมจากไม้กฤษณา ได้รับการจดสิทธิบัตรรายแรกของโลก ประกอบไปด้วย น้ำมันกฤษณา ราชาแห่งสมุนไพรที่หายาก มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยสมานผิวและเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว น้ำผึ้งกฤษณาที่มีค่าสารอาหารที่สูง สามารถใช้รักษาทางการแพทย์ได้ รับรองโดยหน่วยงาน Smart Beekeeper สถาบันของไทยที่สมาคมผึ้งโลกรับรองมาตรฐาน ผงสเปรย์ดรายกฤษณา ช่วยต้านการอักเสบ บำรุง กระชับ และปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ชาโคลกฤษณาที่ลดความมันส่วนเกิน ต้นเหตุสิว และขจัดเซลล์ผิวเก่า ด้วยอณูละเอียดกว่าชาโคลทั่วไป พร้อมสมานผิวในตัว และมอยส์เจอไรเซอร์สุดพิเศษ แม้หลังล้างหน้าเสร็จ ผิวก็จะยังคงนุ่มลื่น เสมือนทาครีมบำรุงในตัว เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้ผิวแข็งแรง และดูสุขภาพดี พร้อมรับมือกับมลภาวะต่างๆ และทำให้ผิวหน้าขาวใสไร้สิว สบู่HOMRAPHEEกฤษณาชาโคล คัดสรรคุณประโยชน์อันล้ำค่าที่สุดจากธรรมชาติ เพื่อคู่ควรต่อการดูแลผิวหน้าของคุณ